พบนวัตกรรมสุขภาพจาก TOUCH ที่งานร้านยากรุงเทพ ยี่สิบสี่ ปี THE NEXT NORMAL PHARMACY นายแพทย์สุขุม กาญจนพิมาย นายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เข้าร่วมเปิดงาน ยี่สิบสี่ ปี ร้านยากรุงเทพ ต่อยอดประสบการณ์ ยี่สิบสี่ ปี สู่ร้านยายุคใหม่ สานต่อความห่วงใย ใช้เทคโนโลยีช่วยดูแลสุขภาพผู้คนให้ดีขึ้น พบการเสวนาเรื่องเภสัชกร กับการใช้เทคโนโลยีดูแลผู้ป่วย และบทบาทการแพทย์ในร้านขายยาแห่งอนาคต ด้วยเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาท สามารถเข้าถึงการดูแลสุขภาพได้ง่ายขึ้น ด้วยการให้คำปรึกษาทางออนไลน์ ให้คุณสามารถรับยาที่ร้านยาเพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาล ถือเป็นด้านแรกที่พร้อมดูแลประชาชน ให้ร้านยากรุงเทพ ดูแลทุกคนได้อย่างทั่วถึงกว่า หนึ่งร้อย สาขา ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล พร้อมดูแลสุขภาพของทุกคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนนี้เราครบ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เข้าสู่ปี ยี่สิบห้า เราก็จะนำเทคโนโลยีต่างๆนะครับเข้ามาเสริมประสิทธิภาพการทำงานในร้านยากรุงเทพให้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อกับ Touch ที่เป็นอุปกรณ์ดิจิตอลนะครับ หรือการพบแพทย์ทางไกลต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ที่ร้านยาโดยตรง เราจะมุ่งทำให้ดีต่อไปนะครับ เพื่ออยู่เป็นที่ดูแลสุขภาพให้กับประชาชนในชุมชนนะครับ ขอบคุณครับ
ภายในงาน TOUCH ได้นำ Glucose Detector เครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือด แบบไม่เจาะเลือด ชนิดพกพา และ homecare ชุดตรวจสุขภาพอัจฉริยะให้ทุกท่านได้สัมผัส ด้วยเทคโนโลยีจาก TOUCH จะช่วยตอบโจทย์ความต้องการใช้ชีวิต ส่งมอบความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนชาวไทย พร้อมก้าวสู่ร้านยายุคใหม่ไปกับร้านยากรุงเทพ
หลักการในการทำ barter ร่วมกันระหว่างร้านยากรุงเทพกับ Touch ก็คือว่าเราทำศูนย์ของเราไปอยู่ในร้านยากรุงเทพ ส่วนของที่เป็นร้านยากรุงเทพเองก็จะไปอยู่ในส่วนของที่เป็นของศูนย์ prevention ก็คือเราเรียกว่า preventive center ของ Touch นะคะ เป็นการ barter ร่วมกัน แพลตฟอร์มสองแพลตฟอร์มเทคโนโลยีค่ะ มีการแลกเปลี่ยนกันทำให้ประโยชน์สูงสุดที่เกิดขึ้นก็คือภาคของประชาชน ภาคของผู้ใช้งาน ได้ข้อมูลอย่างแท้จริงแล้วก็ถูกต้องค่ะ
ร้านยากรุงเทพนะครับเราไม่ใช่ นายทุนเงินหนานะครับเราเป็นคนธรรมดาที่อยากช่วยคน ผมกับคุณหมอเนี่ยเริ่มต้นทำกันมาเพื่อแบ่งเบาภาระโรงพยาบาล และในอนาคตเนี่ยไม่ว่ามันจะมีเทคโนโลยีอะไร เราจะนำเทคโนโลยีนั้นมาช่วยเหลือในการดูแลสุขภาพของประชาชนทุกที่ทุกเวลาครับ